จุดเปลี่ยนที่มาทำให้เป็น Diamond Grains ตอนเนี้ยคือตอนนั้นอะโรงงานคือเดือดร้อนมากๆแบบรู้สึกว่าอีกแป๊บนึงน่าจะไม่มีค่าเช่าแล้วอบขนมใหม่ๆทุกวันไปเสนอขายขนมทุกวัน
แต่มัน
แต่มันยังไม่ได้อะมันไม่มีใครเอาอะซึ่งจริงๆตอนนั้นนะอุ่นขายเตาอบเตาแรกไป
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะก็คือเนี่ยคอนเทนต์คอนใจใหม่ Founder Story เราจะพาทุกคนไปหาผู้ก่อตั้งบริษัทต่างๆ ที่น่าสนใจแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเป็นการสนอง need ของตัวเองด้วย การที่ไปคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อน มันคือหนึ่งใน keyword ของการที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จตามไปด้วย ไม่เน้นขายของ ไม่เน้น tie-in ไม่เน้นสปอนเซอร์ และไม่เน้นยอดวิวอะไรอะ ยอดวิวเขาเอาอยู่ สปอนเซอร์ก็เอาอยู่เหรออ่ะสรุปที่พูดมาเมื่อกี้ขอถอนคำพูด ใครที่กำลังเริ่มต้นทำธุรกิจก็จะได้รู้ว่าข้อควรระวังคืออะไร ข้อห้ามอะไรไหม หรือมีคำเตือนอะไรหรือเปล่า หรืออะไรควรอะไรไม่ควรอ่ะเราก็จะได้แชร์กันอยู่ในคอนเทนต์นี้อ่ะซึ่งวันนี้เรานัดไว้กับคุณอูน Diamond Grains ซึ่งเขารออยู่ข้างบนแล้ว ซึ่งเราเปิดตรงนี้ก็ประมาณ 20 นาทีแล้วเอาเดี๋ยวไปหาคุณอูนกันมา อ่ะแนะนำตัวอย่างเป็นทางการหน่อย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ อูนนะคะชัยสราวงศ์ดีประสิทธิ์นะคะ เป็น co-founder นะคะ ของบริษัทบรรทามจำกัดจ้า
Brunch time ใช่ไหม ก็คืออาหารเช้าผสมเที่ยงเหรอ
ใช่
แปลเป็นไทยว่าอะไร
เป็น จริงๆ Brunch Time ชื่ออุ้ยไม่เคยบอกใครเลยนะ
<laughs> จริงปะเนี่ยโอ้ยเอาอยู่ดีๆก็ได้คอนเทนต์อย่างแรกเฉยว่ะ
เพราะว่า คือไม่เคยบอกว่าทำไมชื่อบริษัทถึงชื่อ Brunch Time
อ่ะทำไมอ่ะ
อุ้ยจริงๆ อยากบอกมากว่า
บอกไม่ได้เหรอ
อยากบอกแต่ไม่มีใครถาม อยากบอกแต่ไม่มีใครถามปกติ
เอา <laughs> ก็สิ่งที่อยากพูดแต่ไม่มีใครถาม
คือ มันมีเหตุผลด้วยที่อยากบอกก็คือจริงๆ
<laughs>
ชื่อบริษัทชื่อ Brunch Time ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับชื่อ Diamond Grains หรือชื่อแบรนด์ต่างๆ
ใช
ที่คลอดมาเล่ยใช่ไหมคะ จริงๆ สินค้าชิ้นแรกที่ทำอะตั้งใจจะทำ cereal bar ชื่อ Brunchy เพราะว่าอยากให้เป็น snack ระหว่างมื้อ พอเรานึกถึงแบบว่านิสิตนักศึกษาที่เขากำลังจะไปที่แบบก่อนกินข้าวเที่ยงมันจะทรมานเป็นพิเศษแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อะไรเงี้ย
ใช่แบบ นั่งเรียนอยู่จะเบรกได้ยังอะไรเงี้ย
ใช่แล้วเรารู้สึกว่าเราก็จะแบบ overeat นิดนึง ก็เลยอยากจะได้แบบเหมือนเป็นบาร์หรือว่า snack อะไรก็ตามที่ ออกมาเซิร์ฟสำหรับคั่นเวลา ก็เลยชื่อบาร์ว่า Brunchy
แสดงว่า product เนี่ยยังไม่ออก
ยังไม่ออก
จำหน่ายแต่จดบริษัทไว้รอแล้ว
ใช่
ไอเดียมาแต่ยังไม่ขาย
ใช่ค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เอ้ย ชื่อบริษัท Brunchy มันก็จะดูแบบว่า แปลกๆอะไรเงี้ย อาจจะแบบ แคบไปนิดนึง จดชื่อบริษัทแบบเป็น Brunch Time เพราะรู้สึกว่ามันกว้างขึ้น เป็น global มากขึ้นใช่ไหมคะ ปัจจุบันคนเรียกชื่อบริษัทว่าบรันไทย เพราะว่ามันสะกดแบบ brunch แล้วก็สระไอทอทหารมอม้าไม้กะลัน
บานไทย
บันบรันไทยเลย
บรานไทย
คือ Diamond Grains มันเริ่มมาจากแค่เราอายุ 19 อ่ะแล้วมีแฟนคือพี่แพ็คซึ่งปัจจุบันก็เป็นสามีแล้ว
ซึ่งพี่แพ็คตอนอายุเท่าไหร่
21 ใช่ค่ะ ก็ยังเรียนไม่จบ
ก็เด็กทั้งคู่นะเอาตรงๆ
เด็กจริงๆทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าอูนกับพี่แพ็คเนี่ยที่บ้านก็คือเหมือนแบบว่า เหมือนคนอื่นไปยื่นแบงค์แต่อูนเขียนแผนธุรกิจกับพี่แพ็คแล้วก็ไปยื่นที่บ้าน
feel คือบ้านมีฐานะระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่งใช่คือที่บ้านเขาก็เห็นว่าแบบถ้าเกิดว่าให้เงินก้อนนี้มาก็คงไม่ได้เอาไปเที่ยวแล้วก็หมดไป
เพราะว่าเห็นความตั้งใจแบบรู้จักแบ่งเบา something ต่อให้ที่บ้านจะมีฐานะอยู่แล้วก็ยังแบ่งเบา something อยู่
ใช่ใช่คือเขาก็ต้องการหลักฐานพิสูจน์บางอย่างแหละ
ถูกไหม ก็ดีนะถามเงินก้อนแรกได้ไหม
ได้ค่ะประมาณ 2 ล้านค่ะ
เท่าไหร่ 2 ล้าน
อืม
2 ล้านนี่คือเพื่อ
ทำโรงงานค่ะ งงปะคนอื่นเขาไปหาตลาดก่อนไปจ้างโรงงานผลิตแต่ตอนนั้นไม่รู้
มีเงินทุนก้อนแรก2 ล้านหนึ่งมันต้องไปจ้างผลิตก่อนเว้ยแล้วก็แบบทำ branding ดีๆทำสินค้าให้ดีๆลงทุนกับส่วนนั้นไปเลย
อืม
กับ2คือ2 ล้าน มึงผลิตโรงงานได้แล้วเหรอ
อย่าเรียกว่าโรงงานเรียกว่าสถานที่ผลิตอาหาร ก็คือเป็นจดอย.เป็นสถานที่ผลิตอาหาร
จดให้ถูกต้องตามหลักเกณฑ์แต่ยังไม่เน้นสถานที่ใหญ่โตโอ่อ่าขนาดนั้น
ใช่แล้วก็ ใช่ feel OTOP หน่อยๆแต่ว่ามีอย.
แต่สะอาดและถูกต้องตามอย.
ใช่แต่ว่าสมมุติถ้าเกิดว่ารู้ตอนนั้นอูนว่าอูนกับพี่แพ็คก็คงจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเราจ้างเขาผลิต แล้วสมมติเราทำสิ่งเนี้ยได้ดีมากๆต่อให้เรามีสัญญาที่เซ็นไว้ว่าสูตรเนี้ยใช้ได้แก่แค่เราคนเดียวนะ
อืม อืม อืม
แต่อำนาจการปรับสูตรหรือว่าถ้าวันหนึ่งวัตถุดิบมัน
อ่า เปลี่ยนไป
ควบคุมเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้อะไรเลยสิถูกปะ
อืม ถูกต้อง
อืมเพราะ
คิดอย่างเงี้ยคือ ฉลาดมากแล้วก็
ใช่
คิดเป็นเกมระยะยาว2 ล้านกับเงินก้อนแรกที่เราเอามาสร้างโรงงาน
อืม อืม
จมอยู่นานแค่ไหน
คือ2 ล้านเนี่ยหมดไปตั้งแต่
2 ล้านนี่ หรอ
ครึ่งปีแรกเพราะว่าแค่ปรับแผน
เออ
ของสถานที่ผลิตให้มันตรงไปตามอย.
2 ล้าน3 ปีกว่าจะที่จมอยู่
ค่ะ
ได้ลงเพิ่มอีกไหมระหว่างทาง
คือมันจะเป็นจุดที่เงินอ่ะมันหมดแล้วใช่ไหมคะหมายถึงว่าเงินต้นอ่ะมันหมดแล้ว
อืม อ่า
แต่ energy เรามันยังอยู่เพราะฉะนั้นคือ
ใจเรามันยังสู้เหรอหรือยังไง
เราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเนี่ยคือความผิดพลาดในตอนแรกบอกตรง
อ่า
คือเราแค่รู้สึกว่าอ๋อเรายังไม่รู้
อืม
พอเรารู้สึกว่าเรายังไม่รู้แล้วเรายังโง่อยู่ไปเรื่อยๆเราจะรู้สึกว่าเราจะหาคำตอบไปเรื่อยๆซึ่ง
อืม
พอมันมีปัญหาระหว่างทางเช่นไม่มีเงินจ่ายค่าไฟแบบเนี้ย
อือหือ
เราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นปัญหาของเราคือไม่มีค่าไฟเราจะทำยังไงให้เรามีค่าไฟ
อืม อืม
เราก็ไปรับงานฟรีแลนซ์
ไม่คิดจะขายของเพิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอเพื่อให้จ่ายค่าไฟหรือยังไง
ทำทุกวัน
อ่า
ก็คืออบขนมใหม่ๆทุกวันไปเสนอขายขนมทุกวัน
แต่มัน
แต่มันยังไม่ได้อะมันไม่มีใครเอาอะวิ่งร้านกาแฟไปตามร้านขายขนมส่ง
อืม อืม เป็น feel ฝากตามร้านขาย
ใช่คือเรารู้สึกว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเดี๋ยววันหนึ่งเราจะแบบว่าเป็นสินค้าที่อยู่ในห้างแล้วเราจะขายดีสุดๆใช่
อืม ก็ต้องวาง ยังไงก็ต้องวาง ก็คือภาพอะไรนะภาพ CI คลินิกอ่ะก็คือวางใน shelf แล้ว
ใช่
ข้างแบรนด์นั้นข้างแบรนด์นี้แล้ว
ใช่
แบรนด์ไหนใหญ่ก็แล้วแต่ฉันจะแทรก
ใช่ คืออูนรู้สึกว่าเนี่ยคือนักธุรกิจเขาจะมี goal
คิดเหมือนกันเลยอ่ะ เออ เออ
แต่ว่า goal ตรงนั้นมันถูกกระชากทิ้งแล้วก็เละเทะแบบอุ่นไม่มี goal แบบนั้นอีกเลยในการทำธุรกิจอีกเลยค่ะ
เมื่อกี้เล่าไปถึงเรื่องเรียนแล้ว19ก็คือเพิ่งเข้าปีหนึ่งปะ
ปี3ค่ะอุ่นเรียนเร็วอุ่นไม่ได้เรียนม.5 ม.6
อ๋อเหรอเธอมันเป็นเด็กเหนือธรรมชาติเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ มันไม่ได้ยากขนาดแค่สอบเทียบ
<laughs> อ๋อ
ก็คือพอเรียนอุ่นไปเรียนอเมริกา1ปีค่ะแล้วก็กลับมาแล้วก็ตอนนั้นมีทางเลือกแค่เราจะไปเรียนนานาชาติต่อ
อ๋อเหรอเออ อ่า อืม
หรือว่าเราจะเรียนเริ่มใหม่ก็คือเรียนม.4 อีกรอบหนึ่งอุ่นรู้สึกว่าที่บ้านช่วงนั้นก็ไม่ได้แบบคล่องอะ
อืม
แล้วถ้าเรียนนานาชาติคือปีนึงเป็นล้านเนอะปะ
เออ
แล้วก็ไม่ไหวหรอก
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงดีให้เร็วที่สุดในเมื่อมันมีสอบเทียบ
อืม
ก็ไปสอบเทียบ
เออ
ประหยัดไปตั้ง 2ปีค่าเทอม
ทำไมอ่ะ ก็สอบได้จะทำไมอ่ะก็จะเรียนอ่ะ 19แล้วไงเออ
ไม่มันไม่ได้ยากมันไม่ได้ยากขนาดนั้นมันไม่ได้ยากค่ะก็แล้วก็สอบเทียบแล้วก็เข้านิเทศจุฬาค่ะ
เออ เออ อ่ะ จบนิเทศจุฬาด้วย
ใช่ค่ะ
พี่แพ็กอ่ะ
พี่แพ็คจบ International Trade ค่ะแต่ว่าพี่แพ็คเรียนที่ปักกิ่ง
International Trade แปลว่าอะไรไปเรียนอะไร
แปลว่าการค้าระหว่างประเทศที่ปักกิ่งค่ะคือพี่แพ็คกับอูนเนี่ยคบกันตอน16 ตอนที่พี่แพ็คไปเรียนที่จีนอ่ะ
อ๋อ อ่า
อูนอยู่ คือพี่แพ็คเขาอยู่ปี4แล้วอูนอยู่ปี3ก็คือตอนเริ่มต้นทำ
อืม อือหือ
Diamond Grains ใช่ไหม
อือหือ
พี่แพ็คเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวนะเริ่มต้นในขณะที่เขาอยู่ปักกิ่งด้วย
ใช่
เออมหัศจรรย์
คือ พี่แพ็ค อะไรก็ไม่รู้
<laughs> คุณ เออ
คือพี่แพ็คเนี่ยเขาเป็นคนที่
แปลกๆแล้วนะคนเนี้ย
อยากเป็นนักธุรกิจอย่างเงี้ย
เออ อ่าแต่เขาก็ดูตรงสายไง
แต่เรา
ถูกไหม
แต่เราอ่ะเป็นแค่เหมือนแบบคนรักแฟนคนหนึ่งที่แฟนอยากทำอะไร
อ่าคลั่งรักคลั่งรักอ่า
เขา เธออยากได้อะไรล่ะอยากเป็นนักธุรกิจใช่ไหม
อ่า
ได้อย่างเงี้ย
อ่าเธออยากเป็นนักธุรกิจใช่ไหมฉันจะเป็นธุรกิจให้เธอเองฉันจะเป็นธุรกิจให้เธอเองอ่า อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ คือขอแค่เอ่ยมาว่า
เออ
goal ของเธอคืออะไรเพราะอุ่นเป็นคนไม่มี goal ค่ะ
งั้นแสดงว่าสมมติว่าพี่แพ็คเกิดเป็นสมมติว่าเป็นนักบิน
เราก็เป็นแอร์
แล้วก็คือแอร์ไปเลยก็คือพร้อมเปลี่ยนเลย
ก็ขอแค่พูดว่าเธอจะอยู่ตรงไหน
เออ
ถ้าพี่บีบอกว่าให้หนูว่ายน้ำหนูก็จะถามว่าให้ว่ายน้ำไกลแค่ไหน
เออ
คือเราเป็นคนไม่มี goal อะ
เออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
เราแค่อยากทำทุกอย่างให้ดีแค่นั้นเองค่ะ
อืมอ่าก็ดีนะก็เป็น energy ที่ดีนะแบบเนี้ยเออ
จอยๆจำได้ว่าจุดเปลี่ยนที่มาทำให้เป็น Diamond Grains ตอนเนี้ยคือตอนนั้นอะโรงงานคือเดือดร้อนมากๆแบบรู้สึกว่าอีกแป๊บนึงน่าจะไม่มีค่าเช่าแล้ว
หมายถึงขายไม่ได้
ใช่มันขายไม่ได้มาติดกัน3ปีเลยก็รู้สึกว่า
อ่า อือหือ
แบบเรารับฟรีแลนซ์แบบนี้ก็คงไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยจำได้ว่าตอนนั้นต้องหาธุรกิจที่ไม่มีเงินลงทุนแล้วเพราะว่าถ้าเราเอาเงินไปลงอีกแล้วมันล่มอีกอะ
อืม
เราจะเริ่มแบบไม่โอเคแล้วจริงๆก็เลยแบบจำได้ว่าตอนนั้นมีเว็บประมูล .com รู้จักปะประมูล .com
รู้จักพี่รู้จัก
ค่ะซึ่งจริงๆตอนนั้นนะอุ่นขายเตาอบเตาแรกไป
อืม ซึ่งขายทิ้งเพื่อเอาเงิน
ขายตบตอนแรกไปปุ๊บมันก็จะได้เงินกลับมานิดหน่อยเราก็ลงแล้วก็เขียนว่าเรารับทำ snack box
อือฮึ
เพราะว่า snack box เป็นธุรกิจที่ไม่ต้องใช้เงินลงทุนก่อน
อือฮึอือฮึ
สมมติว่าเรามีจัดเซตไว้แบบ A B C มีเซตเล็กกลางใหญ่ใช่ไหมคะ
อืม อือฮึ
ลูกค้าเข้ามาก็จะ pick up package นั้น เรารับมัดจำจากลูกค้าไปซื้อวัตถุดิบแล้วก็มาประกอบ
อืม อ่า
ขอแค่เราหาลูกค้าได้แล้วลูกค้ามัดจำมาปุ๊บเราทำงานได้เลย
อ่า ซึ่งไม่เจ็บตัว
ใช่
โอเค
ค้นพบว่ามันเป็นธุรกิจที่เงินน้อยมากถ้าเราไม่มีแบรนด์
อ้าว อ๋อที่เล่านึกว่าแบบว่าโอ้เพราะว่าตัวนี้คือกอบกู้สถานการณ์เลยไม่ใช่ก็คือไม่ได้อะไรอืมอืมอืม
แต่มันมีความคิดอยู่อยู่มันก็แบบว่าปุ๊บขึ้นมาในหัวว่า ทำไมเราไม่เอาขนมที่เราอยากทำมาใส่ในนี้วะแล้วก็คิดต่อไปอีกว่าแล้วทำไมคนที่ขึ้นรถทัวร์เขาจะต้องมานั่งกินขนมแบบนี้ แล้วในกล่องปกติมันต้องมีนม
อืม อืม
ทำไมเราไม่เอาอะไรที่กินคู่กับนมได้แล้วอยู่ในแพ็กเกจที่อยู่บนรถทัวร์ก็คือเปิดกินได้ ก็เลยคิดว่าทำไมยังไม่มีคนทำซีเรียลที่เป็นธัญพืชแบบล้วนๆแล้วอยู่ในถ้วย
อื ม แล้วมันอยู่ในถ้วยแค่นั้นเลย
นั่นแหละ แค่นั้นเลยแล้วในโรงงานอะมีเครื่องซีลชานมไข่มุกเพราะเคยอยากทำ ชานมไข่มุกด้วย
อ่า
เอาง่ายๆนะ
อ่า
3 ปีที่ผ่านมาทิ้งไข่อะไรไว้ที่ผิดพลาดอะรวบกลับมาใช้เป็น Diamond Grains อะไรเนี่ย
อ่า
เครื่องซีลจากอันนี้เตาอบที่คิดว่าอันนี้จะไม่ได้ใช้
อ่า
ทุกอย่างเลยอะ มันได้เอามาประกอบร่างเป็น Diamond Grains ถ้วยแรกอะ
ซึ่งตอนนั้นกราโนล่ามีขายยัง
ในไทยเนี่ยถ้าจะกินส่วนใหญ่จะต้องไปสไตล์แบบวิลล่ามาร์เก็ตหรือแบบอะไรลึกๆหน่อย
อ่า มีแต่ของ Import มา feel นั้น
ใช่ค่ะในไทยก็จะยังไม่มีเลย
และแบบถ้วยมียังตอนนั้น
ไม่มีค่ะ
อ่า
มันต้องทำกล่องไปรษณีย์ใช่ป่ะ
อืม
แล้วพอเราจะต้องลงทุนอะไรทีเราคิดเยอะสุดๆในเมื่อเราต้องซื้อกล่องไปรษณีย์แล้วอะ
อืม
ทำไมไม่ทำให้มันสวยๆไม่ได้หรอแล้วตอนนั้นอุ่นทำ Photoshop พอจะเป็นเพราะแต่ก่อนติ่งญี่ปุ่นมากแล้วในเมื่อเราสั่งเป็นพิมพ์ลายของตัวเองได้อะ
ก็แอบออกแบบเองไปเลยสิ
ทำไมเราไม่ออกแบบอะอุ่นก็เลยเป็นแบรนด์แรกๆเลยค่ะที่กล่องไปรษณีย์เป็นลักษณะแพ็กเกจแบบของขวัญ
อ่า อ่า
แล้วทุกอย่างที่ประกอบกันไปมันก็กลายเป็นสิ่งใหม่สำหรับลูกค้าเนาะจำได้ว่าช่วงแรกๆที่เป็นคอมเมนต์ที่ชัดเจนที่สุดคือทุกคนบอกว่าตอนแรกหนูได้มาแล้วหนูไม่เปิดเพราะหนูนึกว่าเป็นกล่องเครื่องสำอาง
น่าสนใจอ่า อ่า
เพราะมันสวยเกินกล่องแบบไปรษณีย์ขนมอะไรเงี้ย
อืม
คนก็เลยลงรูป
ก็เลยเป็นการแชร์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 
ใช่
ทีมงานนี่คืออาวุโส หรือว่าคำถามคือสนใจอายุไหมว่าต้องประสบการณ์เยอะๆเออ
คนแต่ละช่วงชีวิตเนี่ยเขาจะมีลักษณะที่ มีมุมมองต่อโลกที่ต่างกัน
อือหือ
แต่ ทุกคนจะอยู่ใน energy ของบันทามหมดอุ่นมีสูงสุดน่าจะประมาณ60นะคะ มาหัวหน้าบัญชีอะไรเงี้ย
เหรอ อืม
แล้วก็จริงๆแล้วมุมมองของคนยุคเก่ามันดีมากหลายๆอย่างนะเช่นแบบ เขาจะปิดประตูหลังบ้านแน่นกว่าเรามาก
อืม
เรื่องเงินเนี่ยเข้ามาปุ๊บเนี่ยหายไปแบบเศษสตางค์อ่ะ เขาก็จะไปหาให้ได้ว่า60 สตางค์ที่มันหายไปจากเอกสารเนี้ยมันอยู่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
อืมซึ่งก็เป็นข้อดีกับเราก็คือ
เอาได้สิดีสิ
ตู้เซฟขององค์กร
ใช่เพราะถ้าเกิดว่าเป็นแบบอูนทำเองอะไรก็จะ60
อ่า
ตังค์เองอะ แต่ว่าบางที60 สตางค์นั้นอะ มันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อ system ตรงเนี้ยมันคำนวณอันนี้ออกมาผิดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามันผิดก็อ่าโอเค get อ่า
เพราะว่าคนสมัยก่อนอูนว่าเวลาเขาบริหารงานกันเขา firm
อืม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 
แล้วเขาก็มีความเขี้ยวกว่าเรา
อืม
มันก็ปิดรูรั่ว
อืม
ขององค์กรได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในขณะที่เด็กรุ่นใหม่ก็จะพร้อมที่จะแบบ push ไอเดียมากกว่า
อืม
แล้วพอเขามาอยู่ด้วยกัน แล้วเขาไม่เกลียดกันอะ
อ่า
โอ้มันสนุกมาก
เอ้ยเด็กสุดที่เป็นหัวหน้าอายุเท่าไหร่ ที่เป็นระดับหัวหน้านะ
เด็กสุด 25 26
โอ้
อันนี้คือหัวหน้าใหญ่ด้วยนะคะ
ตอนเนี้ยหลายๆคนก็มองว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเนาะก็คือแบบว่าเออมีธุรกิจเยอะแยะมากมายผลประกอบการดีแล้วก็เติบโตไปได้ดี ทุกวันเนี้ยยังเจอปัญหาอยู่ไหม
ถ้าเปิดในไลน์ตอนนี้ก็คือเดือดเหมือนนรกแต่ว่า
อืม
ก็คือ
อะไรอ่ะไม่มันอะไรขนาดนั้นหรอ
<laughs> มันอยู่แล้วว่าเรามีตั้งหลายแบรนด์อะ
ใช่แต่แบบว่าบางที
วันนี้เปิดตัวสินค้าใหม่ด้วยนะ
จริงเหรอวันนี้เลยเหรอ
ใช่เที่ยงตรงซึ่งตอนเนี้ยโซออฟยังวะน่าจะ
อ่า
แล้วเหรอไม่ได้ตั้งใจนะ
โซ ไม่ได้ตั้งใจให้โซเอาคืออะไร
คือทำมาเยอะทำมากะขาย 3แบบ3 ปี
อ่า กะขายอ่า
แบบก็คือจะ reheat ไปเรื่อยๆแล้วก็กะว่าล็อตที่2จะมาภายใน3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางทีแบบมันไม่ใช่ทุกอย่างฟังนะ
อ่า
มันไม่ใช่ทุกอย่างที่ขายหมดขนาดนั้น
เออ
ขอโทษแต่ว่า ในจิตเนี่ยก็คือตั้งใจทำให้แบบมันรองรับได้จากปริมาณนึงแต่ว่าเวลาเรากะยอดสินค้าหมอฤทธิ์ก็รู้ว่ามันไม่ใช่ทุกอย่างที่มันจะเป็นไปตามที่เรา
อืม อืม
plan
อืม
บางอย่างช้ากว่าที่เราคิด
อืม
บางอย่างเร็วกว่าที่เราคิดมากก็มีอะไรเงี้ยซึ่งปัญหาเหล่านี้มันก็ต้องแก้ทุกวันปัญหาก็คือปัญหา
อืม อืม เข้าใจ
แล้วเราก็ มีหน้าที่แก้ปัญหา
เออนั่นแหละคำถามคือตัวเราอะยังต้องเข้าไปคลุกกับการแก้ปัญหาเองทุกๆจุดอยู่ไหมหรือ
สำหรับอูนอูนยังเป็นแบบนั้น
อืม
ซึ่งจริงๆก็อยากปล่อยวางได้กว่านี้แบบพี่แพ็คจะ relax กว่าหน่อยเขาจะรู้สึกว่า
อืม
ทีมก็ต้อง support ตรงนี้ทุกอย่าง
อืม
ได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าทีมอูนทำได้ไหมอูนก็เชื่อนะว่าถ้าอูนแบบ
เออใช่ ไม่เข้าไป
ไม่เข้าไปเขาก็แก้ปัญหากันได้
อืมแต่
แต่อูนยังสนุกอยู่เลยอะยังไม่ได้อยากเกษียณตอนนี้เพิ่งไล่ฉันออกอะนึกออกปะ คือแบบว่า
<chuckles> เออ
ไม่ได้มี goal ว่าจะต้องแบบหยุดทำงานเมื่อไหร่มันไม่มีอะอยากทำงานนะเข้าใจปะ
อื
เราก็แค่ชอบอะแล้วเราภูมิใจที่เราได้ทำเราแบบ
ม อืม
เราไม่ได้เหนื่อยอะ
อืม
ว่าเราอยากทำก็บอกขอทำก่อนได้ไหมเวลามีปัญหาอะไรเงี้ย
<chuckles> จริงก็เท่าที่ฟังดูก็ถือว่าเบามือลงมาระดับหนึ่งแล้ว
ใช่เพราะอุ่นแก่ขึ้น
อืม
อูน30จะ 31แต่ว่าอูนทำ
30 ไม่แก่หรอกเราไม่
แต่อูนทำมาตั้งแต่อายุ 19
แก่ฮะอ๋อ
อูนทำมาตั้งแต่อยู่ในยุคที่อูนไม่นอน48ชั่วโมงแล้วอูนยังดีดได้อยู่อะ
อ่ะทีนี้ใดๆที่เราพูดถึงเรื่องความประสบความสำเร็จนะยอดขายอัปเดตยอดขายหน่อยตอนนี้ ต่อปีประมาณเท่าไหร่
ปี65คือให้น้องขึ้นไปวิ่งถามพี่แพ็คมาเมื่อกี้แล้วก็คือประมาณ500กว่าๆค่ะ
อือฮึ 500กว่าล้านบาท
ใช่ใช่ใช่
ว้าวระยะเวลาดำเนินการของธุรกิจคือประมาณ
ถ้าจดทะเบียนบริษัทปีนี้ก็เป็นปีที่10
นับจด ปีที่10
ใช่ค่ะ
เติบโตมาถึง500กว่าประมาณกี่ปีถึงแต่100 ล้าน
100 ล้าน2 ปี
อืม
แต่3 ปี0 บาทนะ3 ปีแรก0 บาทนะ
ซึ่งจริงๆทุกวันนี้พอไหม
โอ้พอมานานแล้ว
เออใช่ไหมดูทรงแล้วเป็นดูทรงพออ่ะ
คือถ้าในเรื่องของเงินเนี่ย
<laughs> ดูทรงพออ่ะดูทรงเป็นแนวแบบว่าความสุข passion
คือตอนเนี้ย
อยากทำอะไรเงี้ย
ถ้าเป็นเรื่องของยอดขายอ่ะ อูนว่าอูนและทีมอ่ะมีชีวิตที่โอเค
อืม
ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
แต่อูนรู้สึกว่าถ้ามันไปได้มากกว่านี้ทีมก็จะมีความฝันที่ใหญ่ขึ้นได้ไปเที่ยวได้มากขึ้นแบบ
อืม อืม
ดูแลที่บ้านได้ดีขึ้นหรือเราเองก็ได้ทำในสิ่งที่เรารู้สึกยังมีแรงแล้วก็สนุกมองกลับมามันก็ภูมิใจมากขึ้นอูนย้อนกลับไปตอนแบบมองตัวเองตอน19อะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
อูนรู้สึกดีมากๆอย่างหนึ่งคืออูนแบบอูนไม่ได้เลือกอีกทางหนึ่งอะอูนยังทำของอูนมาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะก็อยากจะทำให้ตัวเองภูมิใจแบบสมมติฉันแบบ85แล้วมองย้อนกลับมาก็อยากให้ภูมิใจ
อืม
ในทุกๆปีที่ได้มีชีวิตอะ
ฟังแล้วรับรู้ได้นะว่าตอนเนี้ย เป้าหมายไม่ใช่เรื่องเงินแล้วจริงๆไม่ใช่เรื่องรายได้บริษัทแล้วจริงๆ
ใช่ค่ะ
มันมาถึงเรื่องของอะความสุขในการทำงานรวมถึงนะอันเนี้ยที่ฟังแล้วชอบนะอันนี้ประทับใจส่วนตัวนะ
อืม
มันเป็นเรื่องของการให้แล้วอะ
อ่าใช่
มันเป็นการให้กลับแล้วไม่ว่าจะเป็นในแง่ของทั้งตัวลูกค้าโดยตรงหรือ
หรือว่าคอนเทนต์ที่ทำด้วย
คนที่ไม่ใช่ลูกค้าโดยตรงก็เป็นการรับผิดชอบสังคมแล้วอะซึ่งอันเนี้ยดีนะฝากอะไรถึง
ใช่
ว่าที่ founder ทุกคน
ก็ อย่าลืมว่าตัวเองต้องการที่จะฟาวอะไรอุ่นขอให้โจทย์ไปเลยละกัน
อืม
ตัดเรื่องเงินไป
อุ๊ย
มันถึงจะชัดไงเพราะไม่งั้นมันก็จะเหมือนกันหมดเราทำธุรกิจเพื่อหาเงินอยู่แล้ว
อ่า โอเคอ่ะ โอเค
เรื่องเงินเนี่ยไม่ต้องเอามาพูดเพราะว่าทุกคนมาทำธุรกิจเพราะอยากมีเงินอยู่แล้ว
อืม ถูกต้องอืม
และ ดูแลเลี้ยงดูตัวเองได้อยู่แล้ว
อ่า
แต่ถ้าตัดเรื่องเงินไป
อือฮึ
เราอยากค้นพบอะไรในการทำธุรกิจเราอยาก ค้นพบอะไรเพื่อใคร
อืม
เหมือน Diamond Grains บันทามเนี่ยบอกว่าเสมอว่าอยากเป็นความอุ่นกายอุ่นใจของผู้บริโภค
อืม
แล้วในทุกๆปีที่ทำงานอะกลับมา recheck ว่าคุณยังเป็นไหม
อืม
ไม่ใช่ว่าเงินเพิ่มขึ้น อะไรเพิ่มขึ้น แล้วความต้องการแรกที่ปรารถนาดีต่อสังคมหรือว่าลูกค้ามันหายไป
อืม
ต้อง recheck ตัวเองทุกปีค่ะและเพราะเรื่องเนี้ยเลยไม่เข้าตลาดเพราะตอนนั้นถ้าเข้าไม่ได้ทำเพราะว่าเป็นความอุ่นกายอุ่นใจของผู้บริโภคเลย
อื จริงๆเรื่องนี้ก็เป็นแก่นง่ายๆนะ
ใช่ ก็เลือกมาหนึ่ง key
เลือกมาหนึ่งอย่างเพราะว่า
ว่าเราต้องการทำหน้าที่อะไรในโลกธุรกิจอะ
เรา ใช่แบบถ้าจะมองแค่แบบว่าฉันจะทำเงินให้เยอะที่สุด วันหนึ่งเราจะเป็น
ทุกคนอยากทำเงินให้เยอะที่สุดปะ
มันอยู่แล้วแต่ว่า
ใช่
จริยธรรมความซื่อสัตย์และจริงใจต่อผู้บริโภคพวกนี้มันเป็นของที่
อืม
มันไม่ได้เอามานำเสนอเป็นแผนการตลาดโดยตรงแต่
ใช่ แต่มันจะทำให้เราอยู่ได้ใช่
ลูกค้าสัมผัสได้ ลูกค้าเขารู้ไปหาจ้ะ
เนาะถ้าหาเจอมันก็จะรันธุรกิจตามนั้นได้ค่ะ
จริง
เราจะรู้เลยว่าเราต้อง recruit คนแบบไหนเข้ามา
ใช่และส่วนนั้นน่ะที่เราวางไว้เป็นแรงยึดเหนี่ยวจิตใจของเราในคนแรกก่อนจะกลายเป็น DNA ของบริษัทเรา
ต่อให้เราตายไปมันจะยังอยู่ดิสนีย์อยู่มา100
ใช่
ปีแล้วยังเป็นดิสนีย์เหมือนเดิมอยู่เลย
มันจะฝังไว้ในนั้นซึ่งในหลายๆธุรกิจในหลายแบรนด์อ่ะมันมีจุดให้แทรกเสมอ
ใช
จะบอกว่ามีจุดให้แทรกเสมอแค่
่
หาให้เจอ
งั้นขอถามหมอฤทธิ์ได้ไหมว่า
ครับ
อุ๊ย
อะไร
สัมภาษณ์ก็คือ
โดนสัมภาษณ์กลับเหรอ
อยากรู้ว่าเราหมอฤทธิ์ต้องการให้แบรนด์ The Ritz Clinic
อ่าฮะ
เป็น culture แบบไหนแล้วเป็น mission แล้วก็ vision ของ The Ritz Clinic คืออะไรคะ
ฤทธิ์อยากเอาเครื่องมือยาแล้วก็มาตรฐานที่มีคุณภาพความสีเทาอยู่ในธุรกิจมันสูง ฤทธิ์อยากลบความเทานี้ออกไปโดยที่นำเสนอความถูกต้องและตรงไปตรงมารวมถึงราคาต้องยุติธรรม
โอ้โหไปเลยได้ไหมคะ <laughs> ไปเลยได้ไหมคะ
<laughs> ขอขอบคุณแขกรับเชิญคนแรกของเราซึ่งอัดเทปไปประมาณ3ชั่วโมงนะ
ได้ใช้5 นาที
ได้ใช้5นาทีขอบคุณคุณอู
เย้
ขอบคุณครับ
อยากอ่านคอมเมนต์อยากเห็นว่าแบบว่าใครทำธุรกิจอะไรอยู่หนึ่งแล้วก็ struggle เรื่องไหนลำบากเรื่องไหนแล้วก็
ได้อะไรจากพวกเราไหม
ได้อะไรจากพวกเราไหมหรือว่าสิ่งที่พูดไปอ่ะมีอะไรที่ relate กับตัวเองได้บ้างพิมพ์มาหน่อยเผื่อว่าทางรายการเขาก็จะได้เอาไปเป็นชุดคำถามกับนักธุรกิจคนต่อๆไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ เอาเป็นว่าอันนี้เป็น prototype อันนี้คือเป็น pilot
เป็น pilot ถูกต้อง
เรียก อันนี้เป็น pilot ของรายการ
การจะ
The Founder
ใช่การจะทำอะไรไม่ต้องคิดมากไม่ต้องวางแผนเยอะ pilot เลย
ทำไปก่อนแล้วก็ให้คนด่าคนชมอะว่าแบบว่าเขาชอบอะไร
ถูก
อ้าว
อ้าวเราชื่อรายการอะไร อ้าวเหรอเราพูดผิดมาตลอด
เลิศ อันนี้ได้ใช้
อันนี้ก็ pilot เหมือนกัน
อันนี้ก็เป็นเหมือนกัน
ก็คือคำไหนเข้าปากแล้วก็แค่ไปเปลี่ยนกราฟิกเป็นตามนั้น
มันต้องเป็นแบบนี้แหละ
มันต้องแบบนี้ถูกต้อง
มันต้องเป็นแบบนี้แหละ EP แรกอะ
ดีเหมือนเจอตัวเองในร่างแต่งหญิงอะแบบนี้เลย